ตัวท็อปสุดๆ ในรุ่นราคาไม่ถึงล้านด้วยนะคะ หายจากป้ายแดงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย พร้อมกับความคุ้มค่าคุ้มราคาในเรื่องทั้งประหยัดน้ำมันและออปชั่น ฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ระบบความปลอดภัยมาเต็มสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้นะคะพี่ๆค่ะ ได้เป็นตัว Hybrid ด้วยประหยัดประหยัดน้ำมันไปถึง ยี่สิบสอง โลลิตรเลยนะ เรื่องฟังก์ชันภายในก็ไม่เป็นรองใครเลยคุณพี่จ๋าได้ไปครบหมดเลย กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศา เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็มีตัวการขับขี่ได้หลายโหมดด้วยใช้ อี วี โหมดได้ด้วยนะ กล้องถอยมีมาให้นะคะ เซ็นเซอร์รอบคัน เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมใช้นะ คันนี้รถพร้อมใช้เลยคุณพี่จ๋า อนุมัติได้ภายในวันด้วยสำหรับการจัดไฟแนนซ์นะ ใครสนใจนะคะ มิกกี้มีคลิปเต็มรายละเอียดตัวรถทั้งหมดมาให้พี่ๆดูแล้วดูกันไปจนจบคลิป คุณพี่ตัดสินใจได้เลยว่ารถคันนี้จะไปจอดอยู่หน้าบ้านพี่ๆไหมนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มกันต่อเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาอยู่กันกับมิกกี้ที่ปรึกษาด้านการขายรถมือสองกันอีกแล้วจ้ะพี่ๆจ๋าวันนี้มาอยู่กันที่เดิม เวลาเดิมเลยที่เพชรยนต์นะคะมิกกี้เอารถสวยๆคัดเกรดสภาพดีๆ ราคาสุดปลื้มมาฝากพี่ๆกันอีกแล้วจ้ะสำหรับวันนี้ก็มาถึงคิวคันขาวคันนี้เลยคุณพี่สุดสวยวันนี้นะจ๊ะไฮไลท์ของวันเลยสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ค่ะคุณพี่ตัวท็อปสุดในรุ่นเลย หลังจากที่เอาคันสีดำมาฝากพี่ๆแล้วนะจ๊ะ ใครที่กำลังมองหาสีขาวอยู่มิกกี้ก็มีพร้อมเสิร์ฟให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยจ้าสำหรับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้นะคะ จากป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทเลยคุณพี่คะวันนี้ได้ไปในราคาไม่ถึงล้านแล้วสภาพตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าเนียบสุดๆเลยคุณพี่ เป็นรถพร้อมใช้งานแล้วนะจ๊ะคันนี้คุณพี่มาดูไปได้เลยจ้ะสวยๆแบบนี้นะ วันนี้เอามาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านแล้วคุณพี่ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล ดูจบในคลิปนี้คุณพี่ตัดสินใจได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ว่ามันเหมาะกับการใช้งานของคุณพี่ เหมาะสำหรับมีไว้ในครอบครองไหมนะ นอกจากสภาพตัวรถดีๆ ที่จะพามาฝากพี่ๆนะคะมิกกี้มีเรทดอกเบี้ยพิเศษมานำเสนอให้ด้วย เดี๋ยวดูกันไปยาวๆดูกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเริ่มจากด้านหน้าเลยนะ ส่วนด้านหน้าของเขาเนี่ยจะได้เป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ ถัดจากตัวปีก่อนๆไป ซึ่งบอกเลยว่าตัว All New เนี่ยปรับเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ไปหมดเลย ได้ความสปอร์ตนะคะ ดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้น และเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่อัพเข้ามาอีกหลายจุดเลย อย่างไฟหน้าตัวไฮบริดนะคะ ตัวนี้ ไฮบริดเลยนะ ตัวท็อปสุดคุณพี่ไฟหน้าของเขา คุณพี่ลองสังเกตดูจะไม่มีตัวแบบว่า ไฟฮาโลเจนเข้ามาเพิ่มเข้ามาแซมเลยนะคะ แล้วก็ได้เส้นสายที่เป็นสีฟ้าอ่อน แสดงถึงพลังงานไฟฟ้าให้คุณพี่ไปด้วยนะคะ เป็นกิมมิคเล็กๆสำหรับตัวไฮบริดไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้ไปเช่นเดียว เช่นเดิมเลยคุณพี่จ๋าแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ไฟ daytime ไฟเลี้ยว เป็นระบบ แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะคะ ได้ทั้งตัวดีไซน์ที่สวยแล้วก็ประหยัดพลังงานลดลงด้วยต่างจากไฟฮาโลเจนนะคะ ใช้พลังงานน้อยลงนั่นเอง ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ แอล อี ดี เช่นเดียวกันเลยคุณพี่ปรับเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี หมดแล้วนะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้อีก สอง จุดซ้ายขวาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีตัวเรดาร์ assist นะคะ อยู่ข้างหน้าด้วยเอาไว้เตือนการชนแล้วก็หยุด stop ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าอย่างคลิปก่อนๆเมื่อกี้ก็อธิบายไป พอสมควรแล้วแหละ ตอนนี้อยากให้ดูdetail ตัวรถนะคะสำหรับคันนี้ได้สี White Pearl ไปเลยนะคุณพี่ขาสีสวยๆ สีขาวมุกสไตล์ของ Toyota เลยนะ ตัวท็อปๆเท่านั้นที่จะมีสีขาวมุกแบบนี้นะคะ กันชนไม่มีรอยอ้ารอยแง้มรอยแบบว่า ร่องรอยของตัว รถที่มันแกะมันแงะออกมาเลยนะ อันนี้ก็บอกเลยว่าตัวรถเนี่ยเดิมสีเดิมนะคะ ไม่มีการกลับสีมาอย่างแน่นอน ตัวล้อแม็กของเขาได้ล้อแม็กอลลอย ห้า รูขนาด สิบเจ็ด นิ้วไปด้วยจากคุณพี่จ๋าสภาพตัวล้อแม็กไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ดูดีเนี้ยบทุกล้อไม่ต้องมีร่องรอยให้ไปขัดให้ไปเกลาเลยค่ะ ยางได้ยาง Bridgestone ไปด้วย ตัวปียางเนี่ย ได้ยางปี ยี่สิบสาม ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่เลย นะคะ คุณพี่ขายาง Bridgestone ปี ยี่สิบสาม ได้อีกยาวๆเลยคุณพี่วิ่งได้อีกยาวเลยนะคะ เส้นสันตัวรถลักยิ้มแก้มข้าง ไม่มีให้เห็นเลยสักจุดอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัวไฮบริดเนาะโลโก้โครเมียมอยู่ครบนะคะ กระจกมองข้างได้ไฟเลี้ยวในตัวครอบโครเมียมมาตรงนี้ด้านในได้เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วด้วยนะคะ คุณพี่จ๋าแล้วตัวไฮบริดตัวท็อปสุดเนี่ย จะต้องไม่มีไม่ได้เลยสำหรับ Blind Spot Monitor นะ ก็มีให้ครบนะคะ ในทุกรุ่นทุก segment อยู่แล้วแหละสำหรับตัว Camry นะ มือจับของเขาได้เป็นมือจับโครเมียมไปนะคะ คุณพี่โครเมียมแบบรมดำด้วยไม่ได้แบบว่าสีมันตัดฉูดฉาดกันกับตัวรถมากเกินไปนะทำให้ดีไซน์กิมมิคมัน smooth แล้วก็ไหลลื่นไปด้วยกันได้นะคะ ยางอย่างที่บอกนะคะ ยางเนี่ยได้เป็น Bridgestone ตัวซีรีส์ยาง Turanza นะ ยางปี ยี่สิบสาม ใช้ไปได้อีกยาวๆเลยค่ะ ดิสเบรกสี่ล้อ ช่วงล่างเป็นแบบระบบ ที เอ็น จี เอ แล้ว Toyota New Global Architecture นะคะทำให้ช่วงล่างทำงานได้อิสระมากยิ่งขึ้น น้ำหนักเบามากขึ้นนะ แล้วก็เข้าโค้งได้หนึบยิ่งขึ้น แล้วก็ขับสนุกนุ่มนวลนะคะ ตัว สองจุดห้า นี้ แนะนำเลยใครที่ชอบความแรงแล้วก็ได้เรื่องระบบความปลอดภัยไปครบครันนะคะ ตอบโจทย์เลย พวกอะไหล่ยางอะไรอย่างเงี้ยหรือการดูแล maintenance ก็ไม่ได้สิ้นเปลืองอย่างที่คิดนะ ถ้าเทียบกับรถที่สมรรถนะการขับขี่ใกล้เคียงกันนะคะ แต่สเปครถอันนี้รถญี่ปุ่นเนาะดูแลง่ายศูนย์เข้าได้ทั่วประเทศนะคะ คุณพี่คะอะไหล่หรือว่าการซ่อมดูแลไม่จุกจิกนะ รับเสร็จภายในวันถ้ามันต้องซ่อมนะคุณพี่ อันนี้ก็อุ่นใจได้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ สี่ จุด พร้อมกล้องถอยกับตัววัดระยะในกล้องนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเขาโลโก้ต่างๆ อยู่ครบไฟท้ายได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี เต็มระบบแล้วเรียบร้อย ด้านท้ายของเขาเนี่ยเปิดปิดได้อัตโนมัติด้วยนะคุณพี่คะทำให้เวลาขนของขนสัมภาระไม่เกะกะนะคะอำนวยความสะดวกได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ดูสันเหลี่ยมฝั่งนี้ไม่มีรอยลักยิ้มแก้มข้างรอยสะเก็ดหินเช่นเดียวกัน ซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวโคดงอนะคะ ตัวรถเนี่ยประวัติศูนย์ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงเลยคุณพี่ รถมือเดียวนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางมาเป็นรถ ระดับผู้บริหารระดับผู้นำนะ ดูแล maintenance ตลอดการใช้งานจากศูนย์โดยตรงเลยจ้ะ ไปดูด้านในกันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคุณพี่ ด้านหน้าของเขาเนี่ยแผงประตูด้านข้างจะเป็นวัสวัสดุไฟเบอร์พลาสติกขึ้นรูปมานะ แต่เขาจะบุเป็นแบบ soft touch มาทั้งหมดเลยนะคะ ที่วางแขนก็ได้เป็นวัสดุหนัง วัสดุพรีเมียมเลยคุณพี่ กระจกได้เป็นปรับไฟฟ้าไปทั้ง สี่ บาน พร้อมกับปรับอัตโนมัติ และก็ระบบป้องกันการหนีบด้วยนะคะ กระจกปรับได้ทั้งอัตโนมัติ แล้วก็ปรับมือได้จากแผงประตูด้านข้างตรงนี้เลย Memory Seat มีให้เช่นเคยอีก สอง ตำแหน่งตรงแผงแดชบอร์ดประตูด้านข้างเลยนะจ๊ะ แวบไปดูโครงสร้างกันสักนิดนึงเผื่อใครกังวลนะ พี่ๆมิกกี้บอกแล้ว ดูจากคลิปนี้ได้เลยนะ ตัวโครงสร้าง ให้พี่ๆตัดสินใจได้เองเลย เผื่อพี่ๆท่านใดไม่สะดวกเข้ามาดูนะคะ จะได้ดูจากในคลิป แล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะ มีบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะ จัดส่งรถสไลด์ให้ได้ถึงหน้าบ้านเลยจ้ะพี่ๆจ๋าไม่ต้องกังวลเลยอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาเนาะ ตัวรถนะคะ เบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะวัสดุหนังเกรดพรีเมียมเลยคุณพี่คะเป็นเบาะหนังแท้เลยนะ สภาพตัวเบาะก็คือเดี๋ยวเอาไปเก็บสปาให้อีกรอบหนึ่งมีพี่ๆเข้ามาทดลองขับบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็ตามร่องรอยการใช้งานเนาะตัวสีขาวต้องบอกเลยว่าจะค่อนข้างไปไวกว่าสีดำนะคุณพี่ ถ้าหาอยู่ก็อย่ารอช้านะคะ เบอร์ด้านล่างติดต่อมาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยก็เช่นเคย ได้เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางพร้อมตัวถุงลมด้านหลังในส่วนของคนขับให้ด้วยนะคะแดชบอร์ดด้านข้างปุ่ม Push Start มีอะไรบ้างเอ่ย มาดูเลย มีปรับไฟออโต้ป้องกันการลื่นไถลนะคะ เปิดประตูหลังไฟฟ้าเนี่ย จะอยู่ตรงแดชบอร์ดข้างปุ่ม Push Start แล้วนะ ปกติจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ อันนี้เขาย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วนะ ทั้งตัวเปิดฝาถังน้ำมันด้วย ตัวนี้เครื่องยนต์เบนซินนะ สองจุดห้า ขับได้นุ่มนวล ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันด้วย เพราะเป็นระบบไฮบริด อัตราการสิ้นเปลืองของเขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลลิตรเลยจ้ะพี่ๆจ๋า กระจกบานเดิมนะคะ ขออนุญาตเห็นไหมนี่เลย โลโก้มีอยู่ครบทุกบานเลยนะ ไม่เคยเคลมกระจกเลยอย่างที่บอกรถผู้บริหารนะคะ เข้าศูนย์ตลอด คุณพี่ไม่ต้องกลัวว่าจะ make ประวัติศูนย์หรือว่ากรอไมล์มาได้อย่างแน่นอน เพราะว่าทุกรอบ maintenance นะคะเขา maintenance โดยตรงจากศูนย์ป้ายแดงเลยจ้ะเบาะด้านหลังของเขานะคะ จะ up ขึ้นมาจากตัวที่เป็นไฮบริดเฉยๆขึ้นมาคือมีตัวปรับไฟฟ้าได้จากที่วางแขนตรงกลางเลยนะคะ ได้ทั้งสองตำแหน่งซ้ายขวาเลยที่วางแก้วก็มีให้ครบ และเบาะก็กว้างเช่นเคยค่ะ คุณพี่คะดูหัวเบาะทำมาดีรองรับสรีระได้หลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ช่องเก็บเอกสารมีให้แอร์ด้านหลังปรับได้อิสระเลย แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ให้อีก สองตำแหน่ง ผ้ายางมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ Ambient Light มีให้เช่นเคย โครงสร้างเสาตัว B ล่ะ คุณพี่ดูเลยค่ะ สปอตเม็ดอาร์คหัวน็อต ไม่มีการขันการไข ไม่มีรอยถอด ไม่มีการงัดแงะอย่างแน่นอนคุณพี่ ตัวรถมั่นใจคุณภาพได้เลยค่ะอ่าไปดูต่อด้านหน้านะ อันนี้แวบมาดูเซิร์ฟเซิร์ฟด้านหลังเนาะ ด้านหน้าเรามาลองสตาร์ทรถดูฟังก์ชันการใช้งานภายในกันดูบ้างค่ะ พี่ๆจ๋า ตัวนี้นี่เลย เขามีตัวพวงมาลัยเนี่ยปรับได้อัตโนมัตินะคะจำตามเบาะ Memory Seat เลย ตัวพวงมาลัยก็มี Memory เช่นเดียวกันคุณพี่คะปรับได้แบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะ Blind Spot Monitor เปิดไว้อยู่นะคะ เรื่องระบบความปลอดภัยตัว อาร์ ซี ที เอ เอาไว้เตือนการชนด้านหลังเวลามีวัตถุเคลื่อนที่มาใกล้รถขณะเราถอยเนาะนี่เลยค่ะ จอทัชสกรีนคุณพี่มีมาให้นี่เลย พอเข้าเกียร์ R เสร็จใช่ไหม ตัววัดระยะจะทำงานพร้อมกับมีเสียงเซ็นเซอร์นะคะ เตือนถ้ามีวัตถุเคลื่อนที่ผ่านมาก็จะมีสัญญาณร้องเตือนเป็นจังหวะนั่นเอง กระจกมองหลังได้เป็นแบบปรับอัตโนมัติไปเลยค่ะคุณพี่ตัดแสงอัตโนมัติให้เลย ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะคะ แล้วก็ด้านบน ตัวกระจกซันรูฟด้านบนเนี่ยติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องกลัวรถร้อนเลยคุณพี่ เปิดได้ปกติแบบนี้เลยนะคะสำหรับอยากรับอากาศบริสุทธิ์เผื่อไปสูดบรรยากาศต่างจังหวัดเนาะกลัวแสงเข้าคุณพี่ก็ปิดเก็บไว้อย่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ ชุดคู่มือมีไหมเอ่ย นี่เลยสำเนาเล่มสมุดคู่มือมีให้ครบนะคะ ตัวรถกุญแจก็มีให้เช่นเดียวกัน Ambient Light มีให้อยู่ทุกจุดเลยกิมมิกเนี่ยทั่วไปก็ไม่ต่างกันกับคันสีดำที่พาไปดูมาก แต่มิกกี้ลืมบอกไปว่ามันมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะสำหรับคันนี้ Airbag รอบคันเลยนะคะ เจ็ด ใบ ยังไม่พอคุณพี่จ๋า ตัวนี้ได้ลำโพง เจ บี แอล ไปนะ ในรุ่นย่อย สองจุดห้า Hybrid Premium ได้ลำโพง เจ บี แอล ไปรอบคันเลยจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ ครบคันเลยตัวนี้มีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กระจก ปัดน้ำฝนนะก้านปัดน้ำฝนสามารถตั้งเป็น lane sensor ได้เลย ปรับอัตโนมัติได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าเรื่องความปลอดภัยก็ มาดีมากไม่ได้เปิด ไม่ได้ปิดประตูไว้นะเขาก็เตือนไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลขไมล์ของเขาคุณพี่จ๋าวิ่งใช้งานไปแค่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น รถคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยเพิ่งหลุดจองมานะพี่ๆค่ะเพิ่งหลุดจองมาสำหรับ สองจุดห้า Hybrid Premium เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ คุณพี่ไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน รถปี สองพันสิบเก้า คุณพี่ได้ใหม่แบบนี้ยังไม่พอจากคุณพี่จ๋า เดี๋ยวมิกกี้จะบอกเป็นจุดๆไปนะคุณพี่ อ่าที่ลืมบอกนอกจากตัวนี้นะ Wireless Charge มีให้เหมือนคันอื่นเนาะ เกียร์ออโต้มีให้เบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับโหมดการขับขี่ได้ สาม โหมดนะคะ พร้อมกับ อี วี โหมดพ่วงไปด้วย ตัวนี้เนี่ยมีตัวพัดลมระบายอากาศของเบาะให้ด้วย ทั้งคู่หน้าเลยนะคุณพี่จ๋าคู่หน้าเลย ปรับได้แบบนี้แล้วก็เราไปดูด้านหลังกันต่ออีกสักนิดนึงก่อนจะไปดูด้านหน้านะคะคุณพี่คะ อย่างที่เมื่อกี้บอกด้านหลังเนี่ยเขาเปิดแบบ soft close soft touch นะคะ ประตูหลังเปิดได้กว้างแบบนี้เลยแล้วขนของได้จุใจ ถุงก๊อฟหรือสัมภาระการเดินทางนะคะ บ้านไหนขนของเยอะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขนไม่หมด มีให้ครบเลยคุณพี่จ๋า เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบนะ โครงสร้างแน่นอนคุณพี่ไปดูเลย ไม่มีการชนหนักตีลังกาพลิกคว่ำกลับสีกอไม้มาอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องน้ำท่วม ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็อย่างที่บอกลำโพง เจ บี แอล รอบคันนะคุณพี่ รอบคันจริงๆ เห็นตรงนั้นไหมโลโก้ เจ บี แอล ถ้าไปซื้อเพิ่มมาเนี่ย ก็หลายตังค์อยู่นะคะ ถ้าเป็นดอกยาขนาดนี้นะ อันนี้ก็คือมีติดไปให้รอบคันเลยคุณพี่ และประตูหลังของเขานะคะ อันนี้ก็คือเปิดให้แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปปิดก่อนนะคะ แวะดูโลโก้สักนิดหนึ่งโลโก้ไทยโคโยโตะ อยู่ครบเลยจ้ะพี่ๆจ๋านี่เลย โลโก้ไทยโคโยโตะอยู่ครบนะ ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนค่ะ ประวัติศูนย์ดึงให้ได้ หาให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคุณพี่ นี่เลยแบบ soft close เลยนะคะ ปิดได้แบบนี้เลย คันนี้เนี่ยเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หายจากป้ายแดงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากหนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะคะคุณพี่เหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักประวัติศูนย์มิกกี้ดึงให้ได้เลย ตัวเครื่องยนต์ไฮบริดถ้าสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ เดี๋ยวขออภัยนะเปิด สักครู่หนึ่งโอเค เปิดให้แล้วเราจะพูดไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมกับให้พี่ๆดูเครื่องยนต์ไปด้วยเนาะ ตัวนี้เนี่ยตัวไฮบริดหลายๆ คนอาจจะกังวลถ้าเล่นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ แต่จริงๆมิกกี้อยากแนะนำถ้าคุณพี่อยากลองระหว่างรอเปลี่ยนไปเล่นรถไฟฟ้าหรือยังลังเลอยู่นะไฮบริดน่าสนใจมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะตัวนี้เนี่ยมีรับประกันแบตเตอรี่ให้ถึง สิบ ปีเลยนะ พร้อมกับตัวระบบไฮบริดรับประกันได้ถึง ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางจากศูนย์ห้างป้ายแดงโดยตรงเลยค่ะ เข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยคุณพี่จ๋าและประหยัดน้ำมันสุดๆนะเครื่องยนต์ได้เป็นตัว สองจุดห้า ทั้งขับนุ่มนวลแล้วก็เหยียบได้ตามใจสั่งนะคะ ระบบความปลอดภัยไม่ต้องห่วงมาครบคันเลย เท่าที่มีได้นะในรถรุ่นที่เป็นแบบรถหรูๆ segment แบบใหญ่ ๆ อย่างนี้นะคะคุณพี่คะ หัวน็อตด้านหน้าไม่มีรอยขันรอยไขรอยงัดแงะเลย โครงสร้างด้านในรับประกันเลยคุณพี่ ตัว number อะไรอย่างนี้นะคะ ยังอยู่ครบเลย นี่เลยค่ะคุณพี่จ๋าตัว R ตัว L อยู่ครบนะคะ ห้องเครื่องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว น้ำมันเครื่องของเหลวทำการเปลี่ยนถ่ายก่อนส่งมอบให้เรียบร้อย ไม่ใช่ปัญหาไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คุณพี่ค่ะ ไฟหน้าไฟเดิมไม่มีการถอดแน่นอน ไฟไฮบริดคู่หน้าเนี่ยจริง ๆ มันมีอายุการใช้งานที่ยาวมากๆเลยนะ ถ้าไม่ชนหนักพลิกคว่ำของเดิมใช้ได้ไปยาวๆเลยคุณพี่คะแล้วก็คันนี้แน่นอนเดิมแท้รอบคันเลยรับประกันฝากระโปรงดูสปอร์ตเม็ดอาร์คสติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบนะจ๊ะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เรทฟรีดาวน์คุณพี่ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครสนใจคันนี้เนี่ยเรทดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด งวดนะอยู่ที่ สองจุดสามเก้า เท่านั้น คุณพี่จ๋าแล้วก็ผ่อนได้ยาวๆนะอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดเลยคุณพี่เรทดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า เริ่มต้นนะคะ เครดิตดีเอาฟรีดาวน์ไปเลยคุณพี่คันนี้จัดยอดได้เต็ม พนักงานเงินเดือนรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือบริษัทจำกัดมหาชน สามารถอนุมัติได้ภายในวันเลยคุณพี่ เข้ามาที่นี่รับรถกลับภายในวันได้เลยคันนี้พร้อมใช้แล้วนะคะ พร้อมให้พี่ๆเป็นเจ้าของได้แล้วในวันนี้ ใครสนใจก็อย่ารอช้านะสีขาวค่อนข้างไปไวกว่าสีอื่นเลยนะคะ คุณพี่คะเหลืออยู่ไม่กี่คันแล้ว ถ้าสนใจยังไงเบอร์ด้านล่างรอพี่ๆโทรมาอยู่นะคะมิกกี้รอ standby ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ยังไงก็รอติดต่อ แล้วก็ถ่ายรูปรับรถกับพี่ๆเจ้าของคันนี้เลยนะคะ วันนี้มิกกี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆจ๋าวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ